ยังมีไหมเกมเมอร์คนไหนที่ไม่รู้จักร้านเกมร้านนี้ TinzShop สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็มาทักทายกันแบบก่อนนอนกันเลยนะครับก็วันนี้วันที่ 18 ธันวาคมนะครับวันพฤหัสก็ผมเอง มีเรื่องวุ่นๆในแบบฉบับของ aconztv กันอีกแล้วนะครับก็เลยเอามาพูดคุยเอามาทักทายเพื่อนๆกันก่อนนอนสักเล็กน้อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของวงการวิดีโอเกมโดยเฉพาะในประเทศไทยของเราเลยก็อย่างที่เกริ่นไปนะครับกับร้านจัดจำหน่ายฮาร์ดแวร์วิดีโอเกมหรือว่าตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่างร้านตัว TinzShop นะครับที่หลายๆคนถ้าอยู่ในแวดวงการวิดีโอเกมคอนโซลมากกว่า 1 ปีผมเชื่อว่าก็คงจะเคยเป็นลูกค้าหรือเคยเห็นมาบ้างนะครับกับการจัดจำหน่ายสินค้าทางด้านวงการวิดีโอเกมเนี่ยในบนตัวแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆใช่ไหมครับแต่ในวันนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมเองนั้นได้รู้จักกับร้าน TinzShop ได้ดีมากยิ่งขึ้นเลยนะครับก็เพราะอะไรล่ะก็เพราะผมนั้นได้บุกไปถึงออฟฟิศของ TinzShop เลยทีเดียวนะครับซึ่งผมเองก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดหรือประเมินเอาไว้เลยนะครับว่าจะมีวันนี้ที่จะไปเหยียบที่ออฟฟิศของ TinzShop นะครับเพราะว่ามันเกิดจากการที่ผมเองนั้นต้องการตัวฮาร์ดแวร์ในวงการวิดีโอเกมคอนโซลเนี่ยอยู่รายการหนึ่งนะครับและผมเองนั้นเรียกว่าของขาดมือแล้วกันนะครับก็เลยเสาะแสวงหาแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยเห็นแวบๆนะครับกับตัวสินค้าชิ้นนี้ที่ทางร้าน TinzShop นั้นเขามีจัดจำหน่ายอยู่ก็เลยกริ้งกลางไปนะครับและผมเองต้องการด่วนด้วยก็เลยขอ location ไปนะครับว่าเดี๋ยวจะเข้าไปรับเองเลยนะครับอยู่ที่ไหนนะครับขอแค่ให้อยู่กทมแล้วกันนะครับปรากฏว่าพอทางเจ้าหน้าที่ส่ง location มาปั๊บ อ้าวอยู่ในรัศมีที่ไม่ได้ห่างจากผมเลยนะครับอยู่ในรัศมีประมาณ 2-3 กิโลนะครับเรียกว่าเดินทางได้ค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับก็เลยนัดแนะไปว่าช่วงบ่ายๆจะแวะเข้าไปรับสินค้านะครับแล้วก็ได้พบกับทีมงานเจ้าหน้าที่ต่างๆเรียกว่าโอ้โหมีออเดอร์มาที่ระหว่างที่ผมรอคอยอยู่นะน่าจะทุกๆเกือบ10 นาทีเนี่ยจะมีคนเข้ามารับพัสดุนะครับกับคนที่สั่งออนไลน์อะไรก็ว่าไปนะครับก็แสดงว่าร้านนี้ลูกค้าแน่นอย่างแน่นอนนะครับและเมื่อทางเจ้าหน้าที่ลงมานะครับคุณอังนะครับคุณอังพี่อังก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วก็ ต้องขอขอบคุณนะครับที่ยังอุตส่าห์เก็บตัวรายการสินค้านี้เอาไว้ให้นะครับ <laughs> เพราะว่าผมเองก็แบบขอเลยนะครับบอกว่าขอไว้หน่อยนะครับเพราะว่าต้องการใช้จริงๆนะครับเดี๋ยวจะรับเข้าไปรับเลยนะครับก็ ทางคุณอังเองก็ได้มี มาประชาสัมพันธ์นิดหน่อยแล้วกันนะครับนี่ ถุงผ้านะครับสำหรับคนที่ซื้อตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลนะครับในช่วงเวลานี้นะครับน่าจะเป็นช่วงแคมเปญของเดือนนี้แหละนะครับหรือจะเป็นในช่วงอนาคตต่อๆไปนะครับก็จะมีการแจกไอ้เจ้าตัวถุงผ้าแนวรักโลกร้อนนะครับขนาดก็ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไปนะครับเป็นของทาง TinzShop เขาเลยแล้วก็ มีความแข็งแรงค่อนข้างที่จะดีเลยแหละ แล้วก็มีตัวไอตัวกระเป๋าช่องลับให้ด้วยนะครับหนึ่งช่องนะครับสำหรับใส่ลูกกุญแจเหรียญสตุ้งสตังอะไรนะครับก็ถือว่าเป็นของสัมมนาคุณสำหรับคนที่ซื้อตัวเครื่องเกมคอนโซลไม่ว่าจะเป็น Nintendo Switch นะครับหรือจะเป็นเครื่อง PlayStation นะครับก็ถือว่ามีของทงของแถมติดไม้ติดมือให้นะครับและผมเองเมื่อมาเยือนถึง TinzShop ที่สำนักงานออฟฟิศนะครับก็ไม่วายที่จะสอบถามนะครับว่า สถานการณ์ในวงการวิดีโอเกมโดยเฉพาะในทางฝั่งคอนโซลเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับก็ได้พูดคุยกับพี่อังเขานะครับว่าเป็นยังไงในตอนนี้เพราะว่ากระแสในทางฝั่ง mobile เองก็ดี PC เองก็ดีอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับก็ค่อนข้างที่จะเข้ามากินส่วนแบ่งในทางด้านคอนโซลด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับแต่ทางคุณอังเองก็ยัง บอกเลยนะครับว่าตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลก็ยังคงขายดิบขายดีอยู่นะครับและตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวใดที่ขายดีเป็นอันดับต้นๆนะครับคุณอังพูดคำขึ้นมาคำแรกเลยก็คือ Nintendo Switch นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ค่อยมาตามด้วย PlayStation นะครับดังนั้นในช่วงเวลานี้ก็พอประเมินได้เลยว่า Nintendo Switch 2 นั้นยังคงร้อนแรงหรือแม้แต่จะเป็นตัว Nintendo Switch ตัวรุ่น OLED นะครับก็ยังคงขายดิบขายดีอยู่ซึ่งถ้าหากมองตัวสถานการณ์ในเวลานี้มันก็คงจะเป็นแบบนั้นได้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวเกมต่างๆของตัว Nintendo Switch 2 เองก็เริ่มที่จะมีตัวเกมที่มีความ Exclusive สำหรับตัว Switch 2 เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นในความร้อนแรงก็อาจจะดูแล้วมีภาษีมีความสดมีความใหม่มากกว่าบนตัว PlayStation นะครับแล้วก็ผมเองก็ถามต่อนะครับว่าไอ้ที่ Nintendo Switch 2 เนี่ยขายดีเนี่ย เป็นเพราะไอ้โปรโมชั่นหรือเปล่านะครับเพราะเพื่อนๆก็รู้ใช่ไหมครับว่าโอ้โหโปรโมชั่น ค่อนข้างที่จะหวือหวาแล้วก็มากันแทบจะทุกๆเดือนใช่ไหมครับเดี๋ยวช่วงใกล้ๆสิ้นปีนี้อีกช่วง Payday ใช่ไหมครับประมาณ25นะครับก็จะมีจัดแคมเปญเกิดขึ้นอีกใช่ไหมครับเป็นเพราะไอ้ส่วนนี้หรือเปล่าที่ทำให้ตัว Switch 2 หรือว่า Nintendo Switch เนี่ยค่อนข้างที่จะขายดีนะครับทางคุณอังเองก็บอกว่ามันก็มีส่วนในตรงส่วนนี้นะครับแต่ถ้าไม่มีในเรื่องโปรโมชั่นเนี่ยผมก็เชื่อนะครับว่าก็น่าจะยังคงได้รับความนิยมไม่แพ้ PlayStation เหมือนกันนะครับเหมือนกันนะครับอันนี้นะก็เป็นตัวภาพรวมนะครับที่ผมเองได้สอบถามได้พูดคุยนะครับกับทางร้าน TinzShop เพราะว่าผมก็เชื่อนะครับว่าร้าน TinzShop เองก็มีลูกค้าในประเทศไทยของเราเองนะครับกับพี่น้องเกมเมอร์ที่ให้ความไว้วางใจเนี่ยไม่มากไม่น้อยเลยน่าจะอยู่อันดับต้นๆของประเทศไทยของเราได้เลยนะครับก็ได้เห็นการทำงานระบบการจัดการต่างๆหลายๆอย่างถึงแม้จะไม่ได้ใช้เวลาอยู่ที่ออฟฟิศนานมากนะครับแต่ก็ได้เห็นเรื่องของตัวการทำงานต่างๆก็ แบบนี้เลยนะครับดังนั้นในอนาคตต่อๆไปนะครับผมเองก็คงจะได้มีการนำข้อมูลต่างๆนะครับที่ได้แวะเวียนไปทางร้าน TinzShop หรือว่ามีการ รีวิวสินค้าอะไรนะครับก็อาจจะ ได้เอามาพูดคุยเอามาแนะนำเพื่อนๆกันว่าร้าน Tinzshop นั้นมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับทางร้าน Tinzshop นะครับก็เข้ามา inbox หรือว่าเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวสินค้านะครับเพราะผมเองก็สืบเนื่องมาจาก มีส่วนหนึ่งแล้วกันนะครับที่ทำให้ผมเองนั้นคุยกับทางคุณอังนะครับหรือว่าร้าน Tinzshop เนี่ยได้นานขึ้นก็มาจากที่เพื่อนๆนี่แหละหลังไมค์มานะครับกับตัวอุปกรณ์อย่างตัว Joy Controller นะครับของแบรนด์ g u l i Kit เพราะเขาซื้อทางร้าน Tinzshop ใช่ไหมครับก็เข้ามาสอบถามผมหลังไมค์ว่ามันจะไปซ่อมที่ไหนได้นะครับมันจะไปดูแลหลังการขายได้ยังไงนะครับผมก็เลยเอาตัวเคสนี้แหละนะครับไปคุยกับทางร้าน Tinzshop ด้วยเหมือนกันว่าบริการหลังการขายเป็นยังไงนะครับนะมันก็เลยทำให้ผมเองพอที่จะมีตัวข้อมูลเนี่ยไปสอบถามในฐานะนะครับของทางฝั่งของผู้บริโภคนะครับ ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามา inbox สอบถามหลังไมค์จากผมนะครับเพราะผมก็มองว่าผมเองนั้นไม่ได้เป็นเกมเมอร์ที่อยู่ต่างจังหวัดเราเองสามารถที่จะเข้าถึงนะครับกับในทางฝั่งของผู้ขายเนี่ยได้ง่ายมากกว่าพี่น้องเกมเมอร์หลายๆคนที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ในสถานที่ที่ห่างไกลนะครับซึ่งอันนี้แหละผมเองก็อยากที่จะช่วยเหลือนะครับสำหรับสังคมของพี่น้องเกมเมอร์มาอยู่ตั้งแต่ในอดีตอยู่แล้วนะครับจนมาถึงในวันนี้นะครับดังนั้นถ้าใครที่อยากจะมี เรื่องของการแก้ปัญหาต่างๆในทางด้านของวงการวิดีโอเกมนะครับหรือมีปัญหาในการที่จะไปซื้อนู่นซื้อนี่นะครับติดต่อมาได้นะครับถ้าอันไหนไม่ได้เหลือบ่ากว่าแรงมากผมเองก็จะพยายามที่จะ ช่วยเหลือเพื่อนๆพี่น้องเกมเมอร์ด้วยกันนะครับอันนี้แหละก็เป็นตัวข้อมูลที่เอามาพูดคุยกับเพื่อนๆกันในตัวคลิปนี้นะครับและสุดท้ายเองผมเองก็ต้องขอขอบคุณร้าน Tinzshop มาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจะเป็นในข้อมูลของตัว feedback นะครับเกี่ยวกับของทางร้านนี้นะครับการบริการหลังการขายนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์กันได้ผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวทางทีมงานเองนะครับหรือข้อมูลต่างๆที่เพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์กันนะครับในตัวคลิปนี้ผมเองก็จะเอาสารต่างๆเหล่านี้ไปบอกให้กับทางร้าน Tinzshop ได้ทราบนะครับว่า มันมีตรงส่วนนี้นะที่ยังเป็นจุดบกพร่องอยู่นะครับหรือการบริการตรงนี้คุณดีคุณเยี่ยมมากหรือคุณจะต้องมีการปรับปรุงในตรงส่วนนั้นส่วนนี้นะครับก็มาจัดกันได้เลยในตัวคลิปนี้นะครับกับความคิดเห็นแต่วงเล็บนะครับว่าขอให้อยู่ภายในกรอบกันนิดหนึ่งนะครับโอเคสำหรับค่ำคืนนี้ผมก็ไม่รบกวนเวลาเพื่อนๆมากแล้วแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในตัวคลิปต่อไป สวัสดีครับได้ไม่ต้องเมื่อยมาก นิดเดียวนะครับเพื่อน มาถึงเนี้ย เครื่องไหนขายดีสุด
เครื่องไหนขายดีเหรอ
Play 5 Switch 2 Switch 1
ถ้าชั่วโมงนี้ก็สวิตช์2นะ มาแรงสุด
Switch 2มาแรงเพราะโปรโมชั่นหรือเปล่า
ก็มีส่วนด้วย
ใช่ไหม
<laughs> แล้วก็เกม Exclusive ก็ออก
ก็เริ่มทยอย
ก็ ใช่เริ่มทยอยออกก็ดีค่ะ
ออก
PS5 แต่ PS5 ที่ผ่านมา 12 12 ก็ราคาดีมาก ก็ออกดีเกินคาดเหมือนกันค่ะ